กลับมาพบกับช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับ วันนี้เป็นคุณหนุ่มเมืองจันท์แล้วก็คุณเต้นยุทธนาบุญอ้อมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรมาฝากกันครับพี่หนุ่ม
ผมว่าตอนนี้คนมันแบบความรู้สึกมันแย่กับภาวะต่างๆเรารอบตัวทั้งหมด
สิ่งรอบๆตัวมันไม่ค่อยไม่ค่อยดี
ก็มีคนปรึกษาเยอะแล้วพยายามเวลาเราจะเราเล่าปลอบใจอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่าบางทีเราไม่ได้ความทุกข์ของคนไม่เท่ากัน
อ่า
เออคือบางอย่างเราแบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมันมันไม่เป็นไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยพยายามหาเรื่องราวที่คนที่รู้สึกช่วงที่แย่ที่สุดพ่ายแพ้และพลิกฟื้นกลับมาชนะก็คงเป็นเรื่องกีฬา
อืม
ก็มีเรื่องอยู่สามเรื่องครับเรื่องแรกคือเรื่องของตอนที่วอลเลย์บอลหญิงไทยที่ไปแข่งครั้งนี้ครับ
อ่าชุดเฉพาะกิจนี้ใช่ไหม
เฉพาะกิจเนี่ยครับ
สุดยอด
อ่า
พอแข่งเสร็จปั๊บแล้วเขาก็จะเลิกเล่นจริงๆเขาจะเลิกเล่นอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
อ่า
แบบเป็นการจบที่สวยงาม
อ่า
พอได้กลับมาเล่นครั้งหนึ่งแต่จริงๆเนี่ยชุดนี้เขาเคยจะเลิกเล่นมาก่อนแล้วเมื่อเก้าปีที่แล้ว
มีก่อนนี้อีกเหรอ
ครับจำตอนแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปีสองพันสิบสองได้ไหมครับที่ญี่ปุ่นกับเซอร์เบีย
อ่า
ไทยกำลังมีสิทธิ์จะเข้าแล้ว ถ้าญี่ปุ่นชนะเซอร์เบีย ซึ่งไทยแพ้ญี่ปุ่น สามศูนย์
ครับ
ชนะเซอร์เบีย สามศูนย์
ครับ
ถ้าเราดูสถิติก็คือว่า
ญี่ปุ่นน่าจะชนะ
ควรจะชนะ
อืม
คืนนั้นก็นั่งดูกันก็เตรียมเฮกันนึกว่าญี่ปุ่นจะชนะแล้วตัวเองจะได้ไปโอลิมปิกปรากฏว่าญี่ปุ่นแพ้เซอร์เบีย สามสอง ไทยตกรอบโค้ชออสบอกว่าตอนนั้นนักกีฬาทุกคนเนี่ยร้องไห้กันหมด
อืม
มันเสียใจมากแล้วอีกประมาณสิบวันต้องไปแข่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์ต่อ
ครับ
โค้ชออสก็นั่งคุยแล้วก็เห็นทุกคนแล้วทุกคนจะเลิกเล่นทีมชาติเพราะรู้สึกว่าเอ้ยความใฝ่ฝันที่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือเขาจะเลิกเพราะเขาเสียใจ
เสียใจ
ไม่ใช่เลิกเพราะว่าอายุถึงแล้วอะไรไม่ใช่
ผิดหวัง อืม
จะเสีย
เลิกเพราะว่าเสียใจ
เสียใจแล้วก็อยากจะเลิกเล่นแล้วมันรู้สึกว่ารับไม่ได้กับเรื่องนี้
ครับ
โค้ชออสก็เลยบอกว่าเองจำได้ไหมเมื่อสิบกว่าปีก่อนคือทีมนี้เคยไปซ้อมที่ยะลาด้วยกัน
ครับ
ตั้งแต่เด็กๆเขาเคยถามว่าความฝันของแต่ละคนคืออะไร ทุกคนก็เขียนความฝันว่ารักวอลเลย์บอลอยากเล่นวอลเลย์บอลอยากเป็นทีมชาติอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย
อืม อืม
โค้ชออสก็บอกว่าอย่าให้คนอื่นมาทำลายความฝันของตัวเราที่เราอยากจะแข่งวอลเลย์บอล
อืม
อืม
ให้ไปแข่งเวิลด์กรังด์ปรีซ์ ตีให้ชนะหมดเลย แล้วค่อยกลับมาร้องไห้ที่เมืองไทย
อืม
อืม
แล้วก็ไปแข่งขันก็ปรากฏว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ยก็ชนะทุกทีมของเอเชีย และที่เข้ารอบโอลิมปิกไปแล้ว
อืม
แล้วก็แต่ไม่ได้ไปโอลิมปิก
อ่า
นั่นคือนั่นคือความพ่ายแพ้ที่แย่ที่สุดแล้วเขาจะเลิกเล่น
อืม
สิ่งที่กอบกู้ของวอลเลย์บอลหญิงไทยครั้งนั้นได้ก็คือเอาความฝันในอดีตว่าเคยฝันไว้อะไร
ครับ
ครั้งนี้เป็นเพียงแค่ครั้งหนึ่งของชีวิต
ครับ
เท่านั้นเองชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป
อืม
โอ้ใส่หน้ากากเหนื่อย
คือผมฟังผมฟังเนื้อหาที่ดีแต่ว่าด้วยน้ำเสียงที่
ครับ
มัน กล้องด้วยแล้วมันเหมือนพี่จะร้องไห้หรือด้วยหน้ากากหรือด้วยอะไรก็
ครับ ใช่ครับ
ด้วยหน้ากาก
ไม่รู้
อย่า อย่าให้หน้ากากทำลายความฝันของพี่ครับ
ครับ
ครับ สู้ต่อครับพี่
สู้ต่อไปครับ
ครับ สู้ต่อไปเรื่องที่สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปีเดียวกัน
อ่า
ปีสองพันสิบสองคือทีมเลสเตอร์ซิตี้
อ๋อ
ก็เลสเตอร์เนี่ยคือทีมที่ตอนนั้นอยู่ในแชมเปี้ยนเขาเรียกอะไร
แชมเปี้ยน
ลีกแชมเปี้ยนชิพใช่ป่ะ
ทีมแชมเปี้ยนชิพ
อ่าลีกแชมเปี้ยนชิพคือ
ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่พรีเมียร์
ใช่ครับใช่ครับ
พรีเมียร์แล้วก็ลีกแชมเปี้ยนชิพคือจะมีทีมที่ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกได้สามทีม
ครับ
ที่หนึ่งที่สองได้เลย ที่สามเนี่ยจะเอาสาม สี่ ห้า หกมาแข่งไขว้กัน
มาแข่งไขว้กัน อืม
หาสองทีมแล้วมาแข่งกันใครชนะได้ไป เลสเตอร์ได้อันดับหก มาเจออันดับสามคือวัตฟอร์ด
อืม
แมตช์แรกเลสเตอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ แมตช์ที่สองขณะที่จะหมดเวลาแล้วเนี่ย เลสเตอร์ โดนนำอยู่ สองหนึ่ง
อืม
ซึ่งแต้มมันเท่ากันหมดเวลาการแข่งขันทดเวลาบาดเจ็บไปเจ็ดนาทีนาทีที่หก เลสเตอร์ได้จุดโทษ
เอาละเว้ย
ยิงปุ๊บประตูเซฟได้ปึ๊บ บอลเด้งมายิงครั้งที่สองเซฟได้อีก ปุ๊บพอเซฟมากองหลังเตะเปี้ยงเข้าไปที่ปีก ปีกจับบอลโยนปุ้มข้างหน้ากองหน้าวิ่งมาโมงกลับมาอีกตัวนึงวิ่งมายิงตูมเข้า
กลายเป็นโดน
เลสเตอร์แพ้ สามหนึ่ง
อืม
ทั้งหมดเกิดขึ้นภายในเวลาสิบเก้าวินาที พอมาบอลตั้งเตะเขี่ยทิ้งก็หมดเวลาการแข่งขัน
อืม อืม
นักบอลเลสเตอร์ทั้งหมดเนี่ยร้องไห้กันมากเลย
คือคิดได้เสียก็แพ้อยู่ดี
ใช่ครับ
ครับ
วัตฟอร์ดชนะ สามหนึ่ง ครั้งที่แล้วแพ้ ศูนย์หนึ่ง ก็รวมกันแล้วแพ้ สามสอง
อืม
ก็เลสเตอร์ตกเลยนะ ในห้องพักเนี่ย นักบอลเนี่ยร้องไห้กันหมดเลยคุณต๊อบอัยวัฒน์เนี่ยเขาก็บอกว่าในความล้มเหลวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นคือ ความเป็นทีมของเลสเตอร์เกิดขึ้นณวันนั้น
อืม
คนเราร้องไห้พร้อมกันด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
อืมอืม
มันหมายถึงว่าเรารักสิ่งนั้นมาก
เราเหมือนกันอย่างน้อยอย่างหนึ่งละ
ใช่ฮะ เรารักกันเราผูกพันกับเรื่องนี้เขาเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาปลุกเราปีต่อมาเขาได้แชมป์
อืม
แล้วก็เรือนฉันไม่ต้องเตะไขว้กับใครแล้ว
อืม
นะครับคือในความพ่ายแพ้ในความล้มเหลว มันจะมีอะไรบางอย่างในเถ้าธุลีทั้งหลายเนี่ย
อืม
ขอให้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างแล้วหยิบอันนั้นมามาปลุกเราแล้วเกิดขึ้นใหม่ได้เรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแกรี่เนวิลเขาสัมภาษณ์เฟอร์กูสันว่าเรื่องต่างๆที่ผ่านมาตอนที่เขาเป็นนักเตะแล้วนี่เป็นผู้จัดการทีม ก็ถามเฟอร์กูสัน ว่าเฟอร์กูสันเนี่ยเป็น เป็นผู้จัดการทีมที่ใช้จิตวิทยาเก่งมากเฟอร์กูสันบอกว่าเปล่าเขาไม่ได้ใช้จิตวิทยาในการบริหาร
อืม
เขามีความเชื่อ แล้วเขามีการสื่อสาร เขามีความซื่อตรง แล้วเขามีความไว้วางใจซึ่งความไว้วางใจนี่หมายถึงว่าสิ่งที่เขาพูดมามันทำได้ตลอดเวลาแล้วก็บอกว่าเองจำได้ไหม
อ่า อ่า
ตอนครั้งหนึ่งที่แข่งกับสเปอร์ครึ่งแรกสเปอร์นำสามศูนย์
อ๋อจำแมตช์นั้นได้ครับ
จำได้
<laughs>
นี่เป็นแมตช์แบบประทับใจ
คลาสสิกมาก
นะครับแฟนแมนยูด้วยกัน
อ๋อโอเค
<laughs>
โอเค
ในห้องแต่งตัวตอนพักครึ่งก่อนเริ่มครึ่งหลังโดนนำอยู่ สามศูนย์ เฟอร์กูสันบอกว่า ลงสนามไป ใครยิงประตูต่อไปได้ทีมแรกทีมนั้นชนะ
อืม
อืม
มันค้ากำไรเกินควรมากหนู คือตอนนี้แพ้อยู่ สามศูนย์
ถ้าเราเป็นคนยิงได้เรามีโอกาสชนะตามความเห็นของโค้ช
จริงๆในความหมายของผมผมคือให้ลืมอดีตไป
อืม
เราเริ่มต้นใหม่กับครึ่งหลังไม่ต้องสนใจว่าครึ่งแรกเป็นอะไร
อืม
แล้วใส่ความเชื่อไปข้อหนึ่งบอกว่า ถ้าเองยิงประตูแรกได้เมื่อไหร่เองจะชนะ ซึ่งในแง่ความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์มันไม่มี
ใช่
โดนแล้วอยู่
ใช่ไหม
ก็แค่คืนมาหนึ่งลูกยังเหลืออีกสอง
ใช่ โดนนำอยู่ทั้งสามอืม
ใช่ เนื่องจากสิ่งที่เขาสั่งสมมาตลอดเนี่ยมันทำให้นักเตะเกิดความเชื่อมั่น
อืม
ตอนเดินออกจากประตู เท็ดดี้เชอริงแฮมเคยเล่นแมนยูมาก่อน
ครับ
แล้วก็เป็นกัปตันทีมของสเปอร์
ฮะ
ครับ
เห็นนักเตะที่เดินออกมาเห็นเฟอร์กูสันเห็นสายตาของนักเตะแต่ละคน
ฮะ
เชอริงแฮมหันไปบอกลูกทีมสเปอร์ทุกคนบอกว่า อย่าให้แมนยูยิงคืนเร็ว
ได้กลิ่น ได้กลิ่นความอำมหิต
ได้กลิ่นแล้ว ว่ามันมีอะไรบางอย่างเพราะมันเคยเขาไม่เคยอยู่ในจุดนี้มาก่อน
อืม
แล้วสุดท้ายแมนยูก็ชนะ ห้าสาม
โอ้โห
ไม่ได้ชนะธรรมดาครับพี่ ห้าสาม ฮะ นี่พูดเสียงดังเลย ดีใจ
ครึ่งหลังยิงห้าลูก
สะใจมาก ใช่ครับ
ยิงห้าลูกก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในเวลาที่แย่สุดมันมีบางอย่างคือเป็นความเชื่อ คือถ้าคุณมีความเชื่ออยู่ในใจ มีความฝันในอดีต มีสิ่งที่เรามองคุณเห็นความล้มเหลวแล้วคุณเอามาเป็นบทเรียนต้องบอกว่าทุกครั้งที่ล้มเหลวสรุปบทเรียนได้ มันคุณได้กุญแจอีกดอกหนึ่งที่อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จได้ แค่นี้เองครับเช่นบางทีชีวิตวันนี้ อย่าลืมว่ามันคือแค่ ช่วงหนึ่งของชีวิต เราพ่ายแพ้ได้เราอะไรได้แต่ถ้าเรามีความเชื่อมีความฝันเราสรุปบทเรียนจากนี้แล้วก้าวใหม่อีกครั้งหนึ่งเราก็มีโอกาสชนะ
อืม
สิ่งที่ผมเรียนรู้จากสามเรื่องนี้ของพี่ตุ้มเลยนะครับ
ครับ
แวบแรกเลยก็คือ ถ้าเป็นคุณวงธนงมีสามเรื่องนี้เขาไม่มีทางเล่าในตอนเดียวแน่ๆครับ
เขาต้องแยกเป็นสามตอน
เขาจะต้องหากินไปได้สามตอน
<laughs>
ผมเชื่อว่าเขาจะสี่
อ๋อโอเคครับ แถมมาได้อีกด้วย
บทสรุปจากสามเรื่องที่ผ่านมา
อีกตอนหนึ่ง
สมมุติเราคิดว่าเราแพ้แล้ว
อืม
สู้ต่ออีกนิดอาจจะสถานการณ์กลับได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่
อืม
แต่ถ้าไม่สู้ต่อเลยแ
อืม
แพ้แน่ๆ
พ้แน่นอน
อืม
แค่นี้เลยครับชัดเจนมากใช้ใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลย
อืม
ขอบคุณมากครับพี่ตุ้ม
ครับ
แต่เสียงพี่แปลกมากเลยนะ
ครับ
พี่ใช้ auto-tune อะไรหรือเปล่าตรงหน้ากากเนี่ย
ขอยืมอุปกรณ์หน่อย
เดี๋ยวผมแนะนำซอฟต์แวร์ให้ครับพี่
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เวลาหมดแล้วครับพบกับเจาะใจได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ของอะไรที่คุณใช้มาเป็นสิบปีแล้ว ก็ยังไม่พังโอ้ยผมว่าเยอะแยะ
เยอะเลย ภรรยาไม่นับเนี่ย
<laughs> อ่ะแล้วใช้แล้วเราพังครับ
ตู้เย็นแน่นอนเลยของผมสำหรับผมเนี่ยมันมีความต้องการกับตู้เย็นไม่เยอะ
อืม
ใช่ไหมมันจริงคือแช่แช่แช่
อืม
เย็นแข็งผักอะไรเงี้ยแค่นี้เองเราไม่ต้องการรายละเอียดที่เขาล่อใจเราว่ามันสามารถจะ <laughs> มีกล้องส่องไปแล้วอาหารอะไรหมดก็เติมไป
ไม่ค่อยได้ใช้อะครับ
ไม่ไม่ได้